จากสามล้านห้าวันนี้เหลือแค่ แปดแสน ปลายนะครับ กับรถ Mercedes-Benz คันนี้ และต้องบอกว่าทาง Mercedes-Benz บอกว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันสูงถึง สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรโหถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ และรถคันนี้คือ Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ E ตัว Avantgarde รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า และเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นครับ วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยใช้คำว่าดีมากๆได้เลยเช่นกันนะครับ แล้วก็ราคาอย่างที่ผมแจ้งไปเลย ออกมาเนี่ยประมาณ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะ ประมาณ สามล้านห้านะครับ วันนี้เป็นมือสองเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น และคันนี้เป็นสีขาวด้วย ใครหารถสีขาวอยู่คันนี้มาแล้วนะครับ สามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาชมรถคันนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นที่การดูบอดี้ตัวถังนะครับ มาตามมาดูฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ สวยงามนะ สวยงามเลยนะครับ ชิ้นงานโครเมียมนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับ และการเล่นลวดลายของเขาก็คือตรงเสา B เนี่ยจะเป็น black high gloss นะครับ หรือว่าดำเงาดำ piano black นั่นเองนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ กระจกมองข้างบานใหญ่ๆเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวให้มาด้วยนะครับนะครับ ตัวล้อนะครับ นี่นะครับ ดูเลยนะครับ จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้จะมีรอยเบียดนิดหน่อยนะ ปกติผมจะพาดูอยู่แล้วนะครับ อันนี้เบียดนิดหน่อยแต่ไม่มีรอยแตกหรืออะไรเลยนะครับ ไม่ได้บิ่นนะครับ อ่ะถัดมามาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูหน้ารถกันนะครับ ทางฝั่งนี้นะครับก็เรียบร้อยดีนะครับอ่ะมีตำหนิสีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ หลักๆก็ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดไปกระแทกกับอะไรมานะครับ โอเคนะ แล้วก็ชิ้นงานต่างๆโครเมียมนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะคุณผู้ชมดูที่ไฟหน้าต่อเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับ ถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี อ่ะจะเป็น Intelligent Light System นะครับ ไฟไดแลสวยงามนะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องกระพริบหรือเปล่านะ แต่หน้ารถตอนนี้ไม่มีกระพริบเลยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ เปิดฝากระโปรงเลยนะครับ ดูเลยครับ ต้องบอกว่าผมสตาร์ทรถอยู่นะคุณผู้ชม รถคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลัง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้านะครับ โห สุดยอดเลยครับ พละกำลังนี่ดุเดือดจริงๆนะ สมัยก่อนถ้าอยากได้แรงม้าเท่านี้ต้องเป็นเครื่องยนต์ วี หก กันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ดูน็อตฝากระโปรงได้เลยนะครับ ดูเลย น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูต่อนะครับ บริเวณนี้นะครับ น็อตแผงข้างไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ หาดูต่อนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก่อนจะไปฝั่งนู้นดูนี่ครับ เลเวลมอกนะครับ ที่อาจจะเหลืองหน่อยนะครับ ตามปีของเขาแบบนี้เดิมนะครับ นี่นะครับ น็อตไม่มีแกะขันไขเวลาทำก็ให้เอามือเข้าไปเหมือนประแจเนาะ แล้วก็ไปหมุนๆดูว่ามีรอยขรุขระหรือเปล่านะครับ นี่ซีเรียลคมนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะขันไขนะครับ ดูด้านหน้าต่อเลยนะครับ เวลาดู Mercedes นะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องดูตรงนี้นะครับสำคัญนะนี่ ตัวหนังสือต่างๆ ยิ่งตัวเลขเล็กๆเนี่ยโหสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องใช้เครื่องมือจากโรงงานนะครับ ในการทำเท่านั้นนะครับ แล้วดูอะไรต่อดูนี่ต่อครับ แต้มสี mark สีเห็นไหมเห็นฟ้าซีดๆไหมครับ มันคือเก่าๆแต่มันบ่งบอกถึงความเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีฟ้าใหม่ๆสันนิษฐานเลยว่าปลอมนะครับ อย่างนี้เดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ฝากระโปรงจะมีสลักสองตัวนะครับ ซึ่งเวลาปิดลงมาผมแนะนำนะครับ อย่าเอาไปวางและกดนะ ให้ยกไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้วก็ ลงไปแบบนี้นะครับ โอเค ถัดมาดูต่อที่หน้ากระจกตรงนี้ครับ อันนี้สำคัญนะครับ กระจกเดิมแน่นอนนะ ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนมันจะมีลายเซ็นสองคนนะครับ มีก็อตลิบเดมเลอร์แล้วก็คาร์ล Benz นะครับ อันนี้เป็นคาร์ล Benz นะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ถัดมาต่อนะครับ ขออนุญาตเปิดประตูดูแผงข้างเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพแผงข้างนะครับ ก็จะหุ้มด้วยหนังอาร์ติโก้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยปรับได้แม้กระทั่งพนักพิงศีรษะ และสามารถกดปุ่มนี้เพื่อปรับเบาะฝั่งผู้โดยสารได้ด้วยนะครับ ไฟ Ambient Light จะอยู่ใต้นี้นะครับ มีมาให้พร้อมเลยปุ่มต่างๆ ไม่มีลอกนะครับ ดูเบาะผู้โดยสารกันบ้างนะครับอ่าอันนี้เป็นเบาะคนขับก่อนเลยนะครับ สภาพเบาะสวยงามไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำสภาพสวยๆ พวงมาลัยสวยๆนะครับ เป็น multifunction เกียร์จะอยู่ที่คอบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์สี่หมื่นแปดพันหกร้อยนะครับ โอเคนะ อาถัดมาดูต่อที่ประตูบานหลังเลยนะครับ นี่เปิดเข้ามาดูเลย สภาพแผงข้างนะครับ แผงข้างสภาพสวยงามแล้วก็นี่นะครับ มีไฟ Ambient Light ให้มาพร้อมนะครับ E-Class ก็จะมีม่านด้านข้างมาด้วยนะครับ ดูเบาะด้านหลังนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังอาร์ติโก้นะครับ มี ISOFIX ไว้ล็อกคาร์ซีทด้วยนะครับ โอเคครับ ถัดมาต่อเราไปดู เริ่มต้นที่ประตูบานหน้าฝั่งผู้โดยสารกันนะครับ เปิดออกมาเลยนะครับ ดูแผงข้างก่อนเลยนะครับ สภาพสวยงามนะ รวมถึงว่านี่ฝั่งผู้โดยสารเบาะก็สามารถ memory ได้สามตำแหน่งมีตัวปรับต้นขาเหมือนฝั่งคนขับนะครับ ไม่น้อยหน้ากัน คอนโซลสภาพสวยๆดูเลยนะครับ ดูสภาพเบาะต่อเลยนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งผู้โดยสารสภาพเบาะสวยงามนะฮะ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำใด ๆนะครับ ถัดมาดูต่อที่ประตูบานหลังนะครับ มาดูแผงข้างกันก่อนเลยนะครับ เราเน้นที่สภาพรถกันก่อนนะครับ โอเค นะครับ ambient light สวยๆนะ ดูสภาพเบาะด้านหลังต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ สภาพภายในโอเคเนาะผมต้องบอกว่า ด้วยความที่ว่า E-Class เนี่ยเป็นเรียกว่าไงดีอ่ะเป็นรถขนาดกลางนะของ Mercedes-Benz นะก็จะใหญ่กว่าตัว C หน่อยก็คือตัว C เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับความยาวของตัวรถนะฮะแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็กว้างกว่านะครับสำหรับตัว E นะครับก็เลยเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดของ Mercedes เลยก็ว่าได้เพราะว่าทำไมเพราะว่าคันเดียวเนี่ยจบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งครับขับใช้ทุกวันคนเดียวไปทำงานไปเที่ยวไปอะไรก็ได้ใช่ป่ะเสาร์อาทิตย์พาครอบครัวไปด้วยได้ด้านหลังนั่งได้จริงใช้โดยสารได้จริงแล้วก็นุ่มนวลด้วยนะครับโอเคนะ ดูฝาท้ายกันนะครับ โอเค ภายในนะครับก็จะมีพื้นที่ห้องโดยสารนะครับระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่านี่เจ้าของเดิมเขาให้พรมกระดุมมาด้วยนะเห็นไหม อ่าด้านใต้เปิดเข้ามาก็มีที่วางของนะครับ Mercedes เนี่ยจะนี่เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกมาให้ดูจะได้เห็น เห็นไหมมันจะเป็น layer สองชั้นเห็นไหมครับ เห็นไหมเขาวางแบตเตอรี่ก็จะสูญเสียพื้นที่ไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่ายังมีพื้นที่วางของที่เยอะอยู่พอสมควรนะฝาท้ายเป็นไฟฟ้ากดลงมาได้เลยก่อนจะปิดเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนนี่คือกล้องมองหลังครับ กล้องมองหลังอ้าวไหนกล้องล่ะอยู่ใต้ฝาอันนี้นะเวลาจะใช้งานเขาจะเปิดออกมานะครับเพราะฉะนั้นกล้องเนี่ยจะไม่มีฝุ่นมาทำให้กล้องไม่ชัดเลยกล้องจะชัดอยู่ตลอดเวลานั่นเองกดปิดฝาท้ายกันครับ โอเคนะนี่ช่องชาร์จไฟจะอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ขออนุญาตนะครับไปเข้ารถกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขึ้นไปนั่งคุณว่าผมนั่งได้ไหมผมปรับเบาะมาสุดเลยนะเมื่อกี้ผมขึ้นไปนั่งเล่นด้านหน้ามานะครับขออนุญาตนะครับ สอดขานะครับ สอดขา อ่าก็ขึ้นมาได้นะครับ มีพื้นที่นะตัวใหญ่ๆอย่างผมก็นั่งได้แล้วที่สำคัญคือด้านหลังเขาจะให้แอร์มาด้วยนะมีแอร์หลังอยู่นะครับ ก็ถือว่า เรียกว่าไงอ่ะเคยไปนั่งรถที่ไม่มีแอร์หลังนะเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้แอร์พอเราไปขอแอร์มากๆข้างหน้าเขากลัวว่าเขาหนาวใช่ไหมเขาก็ไม่เปิดให้เรานะครับอันนี้ก็คือ balance นะ balance อากาศภายในรถได้ดีแล้วกันไปครับไปเบาะหน้ากันครับ นี่ภายในรถมืดๆอย่างนี้เห็นไฟ ambient ชัดไหมครับเห็นไหมครับไฟ ambient เนี่ยตอนนี้เรียกว่าตั้งให้เปลี่ยนสีได้นะให้มัน random เองได้นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมมามาดูกัน ถัดมานะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญมากหลายคนก็ซื้อรถก็อยากจะรู้เรื่องนี้ก็คือเรื่องด้านบนเนี่ย คันนี้ไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆนะครับ กระจกแต่งหน้ามีมาให้นะครับไฟใช้ได้ปกติแล้วก็นี่ E-Class ทำอย่างนี้ได้ จริงๆทำมาได้ตั้งนานแล้วนะ สองหนึ่งหนึ่งก็ทำได้นะครับเนี่ยได้สอง layer นะครับ กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสง auto นะครับมีหน้าจอตรงกลางให้มานะครับควบคุมได้ด้วย jog wheel นะครับแล้วก็ touchpad บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะขออนุญาตปิดเสียงวิทยุก่อนนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่าง Active Brake หรือว่าจะดู Navigator นะครับ ก็สามารถดูได้ในหน้าจอ รวมถึงว่ามีระบบ Tele Diagnostic ให้มาด้วยนะครับ อ่านี่ผมเปิด จี พี เอส นะ เห็นไหม Navigator ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ช่องแอร์ด้านหน้าจะมีทั้งหมด หก ช่องนะครับ สวยงามนะ แล้วก็มีตัวนาฬิกาตัวนี้ผมชอบมาก มันได้ความพรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็ความแตกต่างของ เอ เอ็ม จี กับ Avantgarde นะครับ ในเรื่องของ Ambient Light นะ ก็จะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี จะมีไฟที่เดินใต้ตรงนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็จะแยกโซนด้วยเป็น หนึ่ง โซน แล้วก็ front ด้านหน้า แล้วก็ back ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะมีแค่ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เดินมาสวยงามนะ แล้วแต่คนชอบบางคนไม่ชอบก็ปิดไปนะครับ แอร์นะครับก็เป็นระบบแยกโซนนะครับเนี่ยจะขึ้นในหน้าจอนะครับรวมถึงมีระบบ auto สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ Mercedes ก็คือเรื่องปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับเขาจะปลดออกนะครับทุกๆเอ่อสามสิบ นาทีเพื่อป้องกัน ไม่ให้ผู้ขับขี่เนี่ยออกซิเจนไม่เพียงพอนะครับ แต่บ้านเราอ่ะก็จะมีคำถามมาว่า อย่างนี้กลิ่นควันกลิ่นอะไรก็ดมควันสิ ต้องบอกว่าเขามีฟิลเตอร์สองชั้นนะครับ เคยขับตามรถกระบะนะเพื่อ test นะครับ ก็กลิ่นควันไม่ได้เข้ามาในรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วนะครับ รวมถึงว่ามีช่อง ยู เอส บี ด้วย Data นะครับ คันนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto พร้อมเลยครับ นี่มาดูตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะ นี่ตรงนี้บนสุดก็คือ Dynamic Select นะ ก็คือโหมดขับขี่นะครับ ถัดมานะครับ ปุ่มยกรถ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือโช้ค Airmatic หรือว่าโช้คถุงลมนั่นเองนะครับ อ้าวสำคัญยังไง สมัยก่อนบอกว่าโช้คถุงลมแพงใช่ไหม ทุกวันนี้โช้คถุงลมซ่อมได้หลักพันนะครับ ก็น่าใช้ขึ้นมายัง น่าใช้แล้วเนาะ สุดยอดนะครับ มีปุ่มนะครับช่วยเข้าจอดในซองนะครับ เมื่อกดขึ้นมาเนี่ยเขาจะช่วยสแกนหาที่จอดรถนะครับ ก็เราสามารถให้เขาช่วยเข้าจอดได้เลยนะ สะดวกมากๆ ใครถอยไม่เก่งให้รถจอดให้ได้เลยนะครับ เซ็นเซอร์เรามีรอบคันนะฮะ แล้วก็มีโหมดชาร์จนะครับ ว่าจะเลือกใช้โหมดอะไรเกี่ยวกับระบบไฮบริดของคันนี้นะครับ อันนี้ก็ touchpad นะ ปกตินี่ jog wheel ปกตินะครับ นี่พนักวางแขนตรงกลางนะครับ นี่มีที่วางของข้างในนะครับ มี ยู เอส บี สองช่อง เอส ดี card อยู่ครบนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นหนัง Nappa นะครับ มี paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยเกียร์จะอยู่ที่คอทางฝั่งขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น cruise control นะครับ แล้วก็ Speedtronic ก็คือระบบล็อกความเร็วนะครับ ก้านเดียวใช้ได้สอง option นะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้เป็นไฟฟ้านะครับ สุดยอด อ่าเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปตั้งแต่แรกก็คือเราสามารถปรับเบาะฝั่งผู้โดยสารได้ทับกดปุ่มนี้เห็นไหมกดปุ๊บ ดูนะ ผมปรับได้เลย ปลอดภัยไหมอย่างนี้ปลอดภัยนะดีเลยนะ อืม ชอบนะครับ ตัวรองต้นขาก็ทำได้ นี่เป็นไง สุดยอดนะครับ E-Class อะเนาะให้มาจัดเต็มจริงๆเลยนะครับ โอเคนะ ออปชันก็จะประมาณนี้สภาพคันนี้ภายในโหสวยแล้วก็ดูใหม่มากเลยเลขไมล์สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับไปหน้ารถกันครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับ จะเป็น Mercedes Benz E สาม ห้า ศูนย์ E Avantgarde รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโล วันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ก็จริงๆแล้วเรายังมี Mercedes ให้เลือกอีกหลายคันเลยนะ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ อยากเข้ามาลองขับมาลองนั่งอะไรสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผม ถ้านึกถึงรถยนต์มือสองอย่าลืมคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกด้วยนะครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ